จากตอนที่แล้วนะครับเราได้พอรู้ไปแล้วว่าเราจะทำประกันเนี่ยทุนประกันหรือเงินเอาประกันชีวิตเนี่ยสักเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมด้วยสามหลักนะครับคือหลักความครอบคลุมเพียงพอแล้วก็ยั่งยืนนะครับในตอนนี้เราจะเอาทุนประกันนั้นเนี่ยเราเราได้เลขแล้วเราจะไปทำแล้วถามว่าเราจะทำแบบไหนดีนะครับเราก็จะมาดูกันในตอนนี้นะครับแต่ว่าผมเน้นอีกครั้งหนึ่งว่าในเบื้องต้นผมอยากให้มองประกันเนี่ยไปที่ real purpose ของมันคือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของมันนะครับนั่นคือความคุ้มครองหรือการปกป้องเราจากความเสี่ยงภัยเป็นหลักนะครับเรื่องของการออมการลงทุนเดี๋ยวผมจะมีพูดถึงประกันประเภทนั้นต่างหากนะครับดังนั้นตัวเลือกที่นำมาให้ดูเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่มุ่งเน้นไปที่ความคุ้มครองเป็นหลักนะครับหลักๆแล้วเราก็จะเลือกได้สองแนวนะครับสองแนว ผมเอามาให้ดูมันมีสามคอลัมน์นะครับคอลัมน์สุดท้ายสะสมทรัพย์เนี่ยเอามาให้ดูเป็นเชิงเปรียบเทียบเฉยๆนะครับแต่ว่าประกันที่เน้นคุ้มครองจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบครับแบบที่หนึ่งเราเรียกว่าประกันแบบ term life หรือว่าชั่วระยะเวลานะครับอีกแบบที่สองเราเรียกว่า whole life หรือว่าแบบตลอดชีพนะครับอันนี้คือในแง่ของ term ขอบเขตเวลาในการคุ้มครองนะครับแต่ว่า จำนวนปีที่จ่ายเบี้ยเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปตามแต่ละแบบประกันและแต่ละบริษัทแล้วนะครับตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีความซื้อความคุ้มครองแบบตลอดชีพเนี่ยแต่จ่ายเบี้ยแค่ยี่สิบปีอย่างเงี้ยก็มีนะครับหรือจ่ายเบี้ยแค่สิบห้าปีก็มีนะครับดังนั้น ตัวชื่อเนี่ยมันจะบอกเทอมบอกขอบเขตว่ามันคุ้มครองกี่ปี นะครับผมจะขอ ไล่จากประกันแบบสะสมทรัพย์ก่อนนะครับซึ่งสะสมทรัพย์เนี่ยเป็นประกันชีวิตที่คนไทยทำผมเชื่อว่าทำมากที่สุดนะครับเพราะว่าขายผ่านธนาคารขายผ่านทางโทรศัพท์อะไรก็ขายง่ายนะครับเวลาขายก็บางทีขายกันจนนึกว่าเป็นเงินฝากไปแล้วนะครับคือเน้นเรื่องของผลตอบแทนเน้นเน้นเรื่องของดอกผลเป็นหลักนะครับ เวลาเราไปซื้อประกันแบบสะสมทรัพย์เนี่ยถามว่า สิ่งที่เราได้คืออะไรครับ คุ้มครองชีวิตเราได้ไหมความจริงได้นะครับถ้าเราจ่ายเบี้ยประกันไปปีสองปีเราเสียชีวิตขึ้นมาก็ได้ความคุ้มครองเป็นทุนประกันที่ทำนั่นแหละแต่ว่า เบี้ยจะค่อนข้างแพงนะครับราคาเบี้ยประกันจะค่อนข้างแพงมากนะครับ ก็ วัตถุประสงค์จริงผมทำตัวแดงไว้คือมันก็เหมาะคนที่จะออมจริงๆนะครับ คนที่จะออมแต่ไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนอะไรมากมาย ยอมรับได้กับผลตอบแทนประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้ประกันได้ นะครับเงื่อนไขการจ่ายผลประโยชน์นะครับจ่ายเมื่อไหร่ก็คือเมื่อเสียชีวิตอย่างแรกนะครับเมื่อเสียชีวิต จ่ายเบี้ยไปปีสองปีเราเสียชีวิตก็ได้ทุนเลยนะครับเรียกว่ากำไรเลยนะครับ อย่างที่สองคือจ่ายเมื่อครบสัญญาประกันแบบพวกออมทรัพย์เนี่ยก็จะมีขอบเขตสัญญาครับเช่นยี่สิบปียี่สิบห้าปีพอครบ ปุ๊บก็ได้เงินคืนมาก้อนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ดูนะครับมีการสะสมมูลค่าเงินสดหมายความว่าอะไรครับเบี้ยที่จ่ายไปเนี่ยไม่ได้จ่ายไปศูนย์เปล่าครับ เบี้ยประกันส่วนหนึ่งจะถูกแบ่งเอาไปซื้อความคุ้มครองส่วนหนึ่งจะถูกเอาไปออมเอาไปลงทุน นะครับส่วนที่อยู่ส่วนที่เอาไปลงทุนนี่แหละมันจะค้างอยู่ใน กรมธรรม์ในประกันตัวนั้นนะครับหลายปีเข้าส่วนนี้ก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นส่วนนี้เราเรียกว่ามูลค่าเงินสด นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครทำประกันอยู่เนี่ยลองหยิบกรมธรรม์ขึ้นมาดูได้ครับข้างหลังมันจะมีตารางมูลค่าเงินสดให้ดูว่า ต่อทุนประกันพันบาทเนี่ยผ่านไปกี่ปีกี่ปีมูลค่าเงินสดมันเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ นั่นคือจ่ายไปไม่สูญเปล่ามีเงินเก็บเอาไว้ในกรมธรรม์นั้นนะครับ อย่างที่สองคือมีเงินคืนระหว่างสัญญา ประกันแบบออมทรัพย์ส่วนใหญ่มีนะครับเช่นทุกสามปีรับเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนอย่างเงี้ยทำทุนไว้แสนนึงก็ได้เงินคืน ห้าพัน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับทุกๆสามปี นะครับหรืออาจจะถี่กว่านั้นหรืออาจจะห่างกว่านั้นอันนี้แล้วแต่แบบนะครับ มีเงินปันผลอีกนะครับกรณีที่บริษัทเนี่ยบริษัทประกันไปลงทุนทำผลตอบแทนได้ดีเนี่ยเขาอาจจะให้ผลตอบแทนส่วนเพิ่มมากกว่าเงินคืนที่รับปากไว้นะครับเข้ามาให้เราอีกแต่ส่วนปันผลเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะไม่แน่ไม่นอน นะครับแต่หลักๆเนี่ยอันนี้คือประกันที่เราคุ้นเคยครับก็คือว่าจ่ายเบี้ยค่อนข้างสูงนะครับเน้นเอาไว้ออมทรัพย์แล้วก็ จ่ายไปไม่เสียเปล่านะครับมีการสะสมมูลค่าเงินเอาไว้มีเงินคืนนะครับมีเงินปันผล นะครับแต่ วันนี้ในคลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจจะให้ไปซื้อประกันแบบสะสมทรัพย์เป็นหลักนะครับเพราะว่าถ้าเรามองไปที่ความคุ้มครองเนี่ยสองแบบแรกจะถูกกว่าครับผมให้ดูแบบแรกก่อนซึ่งเป็นแบบเทอมเนี่ย เชื่อว่าน้อยคนจะได้ซื้อมันนะครับคนที่ซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีความรู้นะครับและ อยากได้ความคุ้มครองเยอะๆเพราะว่าประกันแบบเทอมเนี่ยราคาถูกมาก นะครับ วัตถุประสงค์ของมันเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คือใช้คุ้มครองชีวิตเป็นหลักนะครับเพราะว่าจ่ายเบี้ยน้อยนะครับแล้วก็ได้ความคุ้มครองเยอะๆเอาไว้ใช้คุ้มครองสินเชื่อก็ได้เช่นใครไปกู้กู้บ้านกู้อะไรไว้อยากจะได้ความคุ้มครองว่าถ้าตัวเองเสียชีวิตไปเนี่ยก็ มีเงินมา cover เรื่องหนี้บ้านตรงนั้นมาปลดหนี้บ้านตรงนั้นนะครับราคาเบี้ยประกันต่ำที่สุดนะครับในบรรดาแบบประกันแบบต่างๆนะครับถ้าเทียบทุนเท่ากันนะครับเทียบทุนเงินเอาประกันเท่ากัน เงื่อนไขการจ่ายผลประโยชน์อันนี้ต้องรู้ไว้เลยครับถ้าซื้อแบบเทอมนะครับ ตายเท่านั้นนะครับหมายความว่าเสียชีวิตเท่านั้น เราอยู่จนครบสัญญาสมมติเราไปซื้อแบบเทอมยี่สิบปีนะครับ term life ยี่สิบปี อยู่จนครบยี่สิบปีเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ นึกภาพผมอยากให้จินตนาการเหมือนกับประกันรถยนต์นะครับเราทำประกันรถยนต์เนี่ยจ่ายเบี้ยไปถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรโดยส่วนใหญ่ก็เบี้ยนั้นก็สูญเปล่าไปเลยนะครับแบบเทอมเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นเลยก็คือจ่ายเบี้ยไป ถ้าอยู่จนครบสัญญาไม่ได้อะไรคืนนะครับมีการสะสมมูลค่าเงินสดไหมหมายความว่าทุกๆปีที่จ่ายเบี้ยเข้าไปเช่นยกตัวอย่างปีละหมื่นปีละสองหมื่นปีละสองหมื่นเนี่ย ไม่มีการสะสมมูลค่าเงินสดไว้เลยนะครับหมายความว่า เบี้ยที่จ่ายทุกปีสูญเปล่าหมดนะครับเว้นแต่ว่าเราเสียชีวิตเราก็จะได้ได้เงินคืนเท่ากับเงินเอาประกันที่ทำไว้ใช่ไหมครับเงินคืนระหว่างสัญญามีไหม ไม่มีนะครับเงินปันผลมีไหมไม่มีนะครับคือเรียกว่าเป็นเป็นประกันแบบที่เป็น pure insurance คือเน้นความคุ้มครองจริงๆนะครับ พอบางคนบอกพูดอย่างนี้ก็หยีไว้ก่อนว่าเฮ้ยจ่ายไปแล้วไม่ได้อะไรคืนมามันจะดีเหรอเนี่ยนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบตัวนี้มากนะครับแบบเทอม นะครับอ่าก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นทางสายกลางนะครับก็คือแบบตลอดชีพซึ่งก็ ถามว่าแพงไหมต้องบอกว่าแพงกว่าแบบเทอมแต่ถามว่าถูกกว่าแบบสะสมทรัพย์ไหมคำตอบก็คือถูกกว่าเยอะนะครับ วัตถุประสงค์ของมันคืออะไรครับคุ้มครองชีวิตก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมคิดว่ามันเจ๋งก็คือว่ามันเป็นประกันประเภทที่ make sure ครับว่าคนข้างหลังจะมีมรดกแน่ๆนะครับเพราะว่า เทอมในการคุ้มครองมันคือ whole life หมายความว่าตลอดชีพนะครับตลอดชีพในที่นี้เนี่ย แต่ละที่ก็จะคิดไม่เหมือนกันนะครับบางแห่งก็ตีคำว่าตลอดชีพว่าเก้าสิบปี บางแห่งก็ตีคำว่าตลอดชีพเป็นเก้าสิบเก้าปี แต่ไงซะเนี่ยโอกาสน้อยครับที่เราจะอยู่ถึงเก้าสิบเก้าเก้านั่นคือยังไงก็ตามเนี่ยเราคงตายก่อนนั้นนะครับถ้าตายก่อนนั้น มันก็ยังอยู่ในเลนส์ในวิสัยของเวลาที่ยังได้รับความคุ้มครองอยู่นั่นคือ ยังไงลูกหลานเราทายาทเราจะได้ทุนประกันนี้แน่นอนนะครับไม่เหมือนกับแบบเทอมนะครับแบบเทอมสมมติเราทำไว้ยี่สิบปีนะครับวันแรกของปีที่ยี่สิบเอ็ดเราเสียชีวิตเนี่ย ลูกหลานเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่าประกันแบบเทอมมันหมดความคุ้มครองไปแล้วนะแต่ whole life เนี่ยมันเหมือนกับมันขยายขอบเขตไว้ยาวมาก นะครับดังนั้นยังไงก็ได้ครับแล้วก็ดูนะครับ เงื่อนไขการจ่ายผลประโยชน์เนี่ยเสียชีวิตก็ได้นั่นคือตายก็ได้นะครับหรืออยู่จนครบนะครับถ้าเกิดบังเอิญโชคดี นะครับโชคดีก็คือว่าอยู่จนไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายนะครับอยู่จนเก้าสิบ แล้วยังไม่ตายหรืออยู่จนเก้าสิบเก้าแล้วยังไม่ตายเนี่ยสิ่งที่จะได้ก็คือว่า เขาจ่ายคืนทุนประกันมาให้เราเลยครับเช่นทำทุนประกันไว้ล้านหนึ่งก็รับเงินล้านหนึ่ง นะครับยังไงอันนี้ยังไงก็ได้นะครับ whole life ตลอดชีพมีการสะสมมูลค่าเงินสดครับหมายความว่า เบี้ยที่เราจ่ายไปทุกปีเนี่ยมันไม่ได้สูญเปล่าไปทั้งหมดมันยังมีส่วนหนึ่งนะครับเก็บไว้ในบัญชีเราอยู่นะครับลองไปเปิดใครทำประกันประเภทนี้ลองไปเปิดกรมธรรม์ดูมูลค่าเวนคืนมูลค่าเงินสดดูได้ว่า ผ่านไปกี่ปีกี่ปีเนี่ยเงินยังเหลือเท่าไหร่ นะครับแล้วก็บางแบบนะครับจะมีเงินคืนระหว่างสัญญาให้ด้วยนะครับบางแบบมีเงินปันผลให้ด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาเราเลือกรับเงินคืนนะครับหรือเลือกเลือกรับเงินปันผลเนี่ยแนวโน้มก็คือเบี้ยมันจะแพงขึ้นเบี้ยจะแพงขึ้นคือไม่มีอะไรได้มาฟรีครับถ้าอยากได้เงินคืนจริงๆเงินที่คืนก็เกิดจากเบี้ยที่แพงขึ้นส่วนหนึ่งนะครับเพื่อจะเอาไปลงทุนเพิ่ม นะครับประกันแบบตลอดชีพเนี่ยผมชอบอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือว่ามันเป็นเหมือนกับ reserve ครับเป็นเงินสำรองก้อนหนึ่งของเรานะครับเนื่องจากว่ามันมีการสะสมมูลค่าเงินสด แสดงว่า ในยามฉุกเฉินเราสามารถที่จะเวนคืนหรือขอยกเลิกกรมธรรม์เนี้ยเพื่อรับมูลค่าเงินสดกลับมาได้ด้วยนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ เรายังอยู่ไม่ถึง เก้าสิบ เก้าสิบเก้า หรอกแต่ตอนนั้นเราอายุ เจ็ดสิบ ส่วนใหญ่ก็เบี้ยมักจะจ่ายครบแล้วนะครับเช่นเราทำแบบ whole life จ่ายเบี้ย ยี่สิบ ปีเนี่ย เราก็จ่ายเบี้ยครบแล้วนะครับตอนนี้แค่รอให้อายุ เก้าสิบ หรือ เก้าสิบเก้า เพื่อจะรับเงินคืนเท่านั้นเอง นะครับแต่ว่าตอนเรา เจ็ดสิบ เนี่ยเรามีความต้องการต้องใช้เงินแบบฉุกเฉินนะครับ เราสามารถไปเวนคืนกรมธรรม์เนี้ยเพื่อเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยมาใช้ได้ นะครับหรือจะกู้จากกรมธรรม์อะไรเงี้ยก็ได้นะครับก็ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับที่ที่ตลอดชีพเนี่ยมันเป็นเหมือนทางสายกลางข้อหนึ่งที่ที่ผมคิดว่าอืมก็ใช้ได้นะครับตลอดชีพถามว่ามีคนขายกันไหม ผมว่าก็ขายมากกว่าเทอมนะครับแต่เทียบกับแบบสะสมทรัพย์แล้วเนี่ยก็ยังขายกันน้อยกว่าเยอะนะครับน้อยกว่ามากนะครับโอเคคราวนี้ผมอยากเอาราคามาให้ดูเพื่อเป็น guideline แบบพอสมควรนะครับว่ามันถูกขนาดไหนนะครับเทียบกับ สองแบบนี้นะครับซึ่งถ้าใครทำแบบ endowment แบบสะสมทรัพย์อยู่ก็จะรู้ว่ามันถูกกว่าเยอะนะครับ ให้ดูแบบของผู้ชายก่อนนะครับชายอายุสามสิบปีนะครับ ทำประกันแบบเทอมยี่สิบปีจ่ายเบี้ยยี่สิบปีนะครับทุนล้านหนึ่ง จ่ายเบี้ยยี่สิบปี คุ้มครองยี่สิบปีอันนี้ก็คือเท่ากับว่าจ่ายทุกปีก็คุ้มครองตามปีที่จ่ายนะครับจ่ายยี่สิบปีคุ้มครองยี่สิบปีถ้าเสียชีวิตรับไปเลยล้านหนึ่ง ถ้าอยู่จนครบไม่ได้อะไรอันนี้เป็นเงื่อนไขปกติของประกันแบบเทอมนะครับลองดูเบี้ยผู้ชายนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หนึ่งหมื่นหกพัน บาท คิดเป็นประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยเทียบกับทุนประกันล้านหนึ่งประมาณเปอร์เซ็นต์เดียวครับเปอร์เซ็นต์เดียวของทุนประกันก็ถือว่าถูกมากนะครับ หมื่นบาทเนี่ยถ้าเอาไปทำประกันแบบออมทรัพย์เนี่ยอาจจะได้ทุนประมาณสักแสนหนึ่งหรือแสนกว่าบาทนิดๆหรืออาจจะทำไม่ได้เลยในบางแบบ นะครับอันนี้คือแบบเทอมบางคนบอกไม่ชอบเทอมขอดู whole life นะครับผมเอา whole life แบบประเภทที่ไม่มีเงินคืนไม่มีเงินปันผลมาให้ดูนะครับคือเอาราคาตัวที่ถูกที่สุดมาให้ดู ทำทุนล้านหนึ่งเท่ากันนะครับคุ้มครองตลอดชีพจ่ายเบี้ยยี่สิบปีนะครับอันนี้จ่ายเบี้ยแค่ยี่สิบปีนะถ้าเสียชีวิตได้ล้านหนึ่ง อยู่จนครบเก้าสิบหรือเก้าสิบเก้านะครับ ได้ล้านหนึ่งอันนี้เบี้ยจะอยู่ประมาณสัก สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับ ราคาเนี้ยอันนี้ผมเอามาให้ดูตัวอย่างของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับแต่ละที่ราคาก็จะแตกต่างกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เยอะหรอกนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยคิดก็ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะครับว่ามันก็พอใช้ได้ สองหมื่น ถ้าเอาไปทำประกันออมทรัพย์ก็อาจจะได้ทุนสัก สองแสน สามแสน อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่นี่เราได้ทุนถึงล้านหนึ่ง และล้านหนึ่งก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับมันยังเก็บอยู่ในมูลค่าของกรมธรรม์นั่นแหละ นะครับของผู้ชายจะราคานี้ครับอายุสามสิบอายุมากขึ้นเบี้ยกลุ่มนี้ก็จะค่อยๆแพงขึ้น นะครับ ลองดูของผู้หญิงบ้างของผู้หญิงจะถูกกว่านะครับเพราะว่าสถิติการเสียชีวิตของผู้หญิงแล้วเนี่ยโดยปกติผู้หญิงอายุยาวกว่าผู้ชายนะครับก็เวลาคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้เบี้ยที่ถูกกว่าผมให้ดูผู้หญิงที่อายุเท่ากันนะครับ ผู้หญิงอายุสามสิบปีนะครับทำแบบเทอมคุ้มครองล้านหนึ่งจ่ายเบี้ยยี่สิบปีคุ้มครองยี่สิบปีนะครับเสียเบี้ยประกันต่อปีแค่ ห้าพันหนึ่ง นะ คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับของทุนประกัน ถือว่าน้อยมากครับเหมือน เท่ากับดอกเบี้ยออมทรัพย์อะครับคือถ้าใครมีเงินเงินล้านหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วไปฝากออมทรัพย์ไว้เนี่ยได้ดอกเบี้ยมาประมาณ ห้าพัน นะครับเอา ห้าพัน เนี่ยมาซื้อประกันคุ้มครองให้ตัวเองได้อีกล้านหนึ่งนะครับหรือแบบ whole life นะครับล้านหนึ่งจ่ายเบี้ยยี่สิบปีคุ้มครองตลอดชีพนะครับก็เบี้ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้หญิงเนี่ยลองดูได้ครับถ้าใครมีตัวแทนประกัน ที่พูดพูดคุยกันได้หรือลองเรียกเขามาสอบถามได้เนี่ยจะพบว่าของผู้หญิงเนี่ยยิ่งอายุน้อยน้อยกว่านี้สักหน่อยอะครับยี่สิบห้าปีอย่างเงี้ยเบี้ยก็จะถูกลงกว่านี้อีกนะครับแล้วเบี้ยพวกนี้ทำเมื่อไหร่มันล็อกเบี้ยไว้เลยหมายความว่าเบี้ยประกันชีวิตส่วนใหญ่นะครับทำปุ๊บจ่ายเท่าไหร่เนี่ยมันจะจ่ายคงที่ไปเรื่อยๆซึ่งจะต่างจากเบี้ยประกันสุขภาพซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในตอนถัดๆไปเนี่ยเบี้ยประกันสุขภาพหรือเบี้ยประกันภัยบางอย่างเนี่ย ปรับขึ้นตามอายุนะครับแต่ประกันชีวิตไม่ปรับนะครับเราทำเร็ว ดู whole life นะครับทำเร็วทำช้าคุ้มครองเท่ากันนะครับตลอดชีพแต่ว่าทำเร็วเบี้ยถูกนะครับจ่ายเบี้ยก็ยี่สิบปีเหมือนกันนะครับ บางคนบอกเรื่องของเทอมเนี่ย ไม่ค่อยชอบนะครับมัน ถูกก็จริงอ่ะแต่มันเหมือนไม่ได้อะไรนะครับจ่ายเงิน ห้าพันหนึ่ง มันเหมือนทิ้งไปเปล่าๆคือจริงๆมันก็มีเขาเรียกมี ความเด่นของมันของประกันอยู่ อยู่ดีนะครับว่ามันก็ยังได้ประโยชน์อะไรบ้างอยู่ดีผมเทียบให้ดูอย่างเงี้ยครับ อย่างแรกคือลักษณะเรื่องของการที่ มีโอกาสที่จะได้เงินคืนเยอะๆถ้าคนที่มองเรื่องกำไรนะครับแต่จริงๆซื้อประกันไม่ไม่ควรมองกำไรขนาดนั้นนะเราเน้นความคุ้มครองนะครับเราไปฝากเงินนะครับสมมติว่าผมฝากไปปีนึงฝากก้อนนึงอีกปีนึงฝากก้อนนึงกับอีกแบบนึงไปซื้อประกันนะครับ ปีนึงฝากก้อนนึงปีนึงใส่ก้อนนึงนะครับจะเป็นแบบเทอมแบบ whole life แบบอะไรก็ช่างนะครับแบบที่จ่ายเบี้ยแล้วศูนย์เปล่าก็ช่างนะครับจ่ายไปสองปี เสียชีวิต จะเกิดอะไรขึ้นครับ เงินฝากเราก็จะได้เงินต้นคืนสองก้อนกับดอกเบี้ยนิดหน่อยนะครับ ประกันชีวิตล่ะครับ เราจะได้ทุนประกันชีวิตคืนนะครับดังนั้นจะบอกว่าจ่ายเบี้ยแบบเทอมแล้วมันศูนย์เปล่าถ้าเสียชีวิตก็ไม่สูญเปล่านะครับหรือเอ่อจะบอกว่าจ่ายแบบ whole life เอาไปฝากเงินดีกว่านะครับเนื่องจากผลตอบแทนของเงินฝากอาจจะดีกว่า คำตอบก็คือถ้ามีความเสี่ยงเกิดขึ้นตรงกลางเนี่ยฟังก์ชันมันต่างกันนะครับดังนั้นเราแยกกันให้ชัดว่าเงินก้อนนี้เอาไว้ทำอะไรกันแน่นะครับถ้าเน้นความคุ้มครองเราอยากได้ก้อนนี้ครับ อีกอย่างแบบเทอมนะครับที่บอกว่าจ่ายไปแล้วศูนย์เปล่าเนี่ยความจริงมันยังมีสิทธิประโยชน์ข้อหนึ่งครับมันคือเรื่องของการประหยัดภาษีนะครับตัวอย่างนะครับเราจ่ายเบี้ยแบบเทอม ปีละหมื่นนะครับจ่ายไปเหมือนละลายแม่น้ำ คือไม่ได้อะไรนะถ้าไม่เสียชีวิตก็จะไม่ได้อะไรใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายเขียนไว้ครับว่ากรณีเราเป็นผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ เราสามารถนำเบี้ยประกันนะครับ ที่คุ้มครองเกินสิบปีขึ้นไปนะครับ เน้นนะครับคุ้มครองไม่ใช่จ่ายเบี้ยนะครับคุ้มครองตั้งแต่สิบปีขึ้นไปเนี่ยเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับถ้าเอาศัพท์ศัพท์กฎหมายจริงๆก็คือว่าส่วนแรกหมื่นหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เกินจากหมื่นหนึ่งเนี่ยได้อีก เก้าหมื่น รวมกันก็แสนหนึ่งนะครับ ถามว่ากลับมาที่ตัวอย่างแบบเทอมนะครับ เราทำประกันแบบเทอมจ่ายเบี้ย หนึ่งหมื่น บาท เรานึกว่าจ่ายหมื่นบาททิ้งความจริงก็คือว่าหมื่นบาทเนี่ย ถ้าเราเสียภาษีครับก็ไปดูฐานภาษีที่เราเสียครับเพราะว่าหมื่นบาทเนี่ยเราไปใช้ลดหย่อนภาษีได้ ถ้าเราเสียภาษีฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ หมื่นบาทที่จ่ายก็จะได้เงินคืนภาษีประมาณพันหนึ่ง เน็ตแล้วก็เหมือนกับจ่ายเบี้ยแค่ เก้าพัน นะครับถ้าเราเสียภาษีฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมื่นบาทที่จ่ายก็จะได้เงินคืนกลับมาประมาณ สามพัน นั่นคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมื่นบาทที่จ่ายนะครับก็ได้เงินคืนมา สามพัน เน็ตแล้วเบี้ยก็จะถูกลงอีกครับเหลือแค่ เจ็ดพัน นะครับดังนั้นจริงๆมันก็พอมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับถ้าใครมุ่งไปที่ความคุ้มครองเยอะๆนะครับ ผมก็คิดว่าการมองแบบเทอมแบบ whole life ก็เป็นทางเลือกนะครับบางคนบอกว่า ตั้งข้อสังเกตว่าแบบเทอมเนี่ย บางทีเราซื้อวันนี้เช่นเราอายุสามสิบเนี่ยเราซื้อไป สัญญาแบบเทอมที่ผมเห็นยาวๆก็จะประมาณยี่สิบปีนะครับพอครบยี่สิบปี เราอายุห้าสิบพอดีนะครับจากสามสิบไปห้าสิบเนี่ย ถามว่าถึงตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะทำประกันอีกไม่ได้ก็ได้เพราะว่าเราคงอาจจะป่วยหลายโรคแล้วนะครับ ดังนั้นแบบเทอมไม่ดีบางคนก็มองอย่างนี้ซื้อ whole life ไปเลยทีเดียวจบนะครับเพราะมันคุ้มครองตลอดชีวิตไม่ต้องห่วงว่าจะทำเพิ่มไม่ได้ ใช่ไหมครับแต่อีกมุมหนึ่งของคนที่ซื้อแบบเทอมเขาซื้อไว้เพื่ออะไรรู้ไหมครับเขาบอกว่า คือวันนี้ฉันเงินน้อยอ่ะอยากได้ความคุ้มครองเยอะก็เลยซื้อแบบเทอม แต่พออายุเยอะแล้วเดี๋ยวพอเทอมมันหมดอายุเนี่ยฉันไม่ต้องทำประกันละ เพราะว่าถึงตอนนั้นเนี่ย wealth หรือว่าฐานะทางการเงินเนี่ยมันใหญ่ขึ้นแล้วนะครับมันเรียกว่าทรัพย์สินที่มีเนี่ยมันเพียงพอต่อการรองรับความเสี่ยงต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับคนที่เลือกซื้อเทอมก็อาจจะมองแบบนี้ นะครับหรืออีกประเภทหนึ่งก็คือซื้อเทอมเพราะว่าอยากจะประหยัดเงินเอาเงินส่วนเกินเนี่ยไปลงทุนอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เล่าให้ฟังพอเป็น concept แต่ว่าอย่างที่ผมบอกอะครับ หาตัวแทนประกันที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับเขาคุยเรื่องพวกนี้ได้นะครับบางทีอย่างผมเนี่ยก่อนหน้าตอนที่ยังไม่เจอนะครับตัวแทนที่เป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าประกันมันจะ ลึกซึ้งหรือซับซ้อนอะไรขนาดนี้หรอกนะครับแต่พอเราได้เจอเราก็รู้สึกว่าอืมมันทำให้ดีก็ได้นะ